สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ วันนี้เราก็เอามันมาขายนะ วันนี้ดีไม่ติดคิวปกติติดประมาณยี่สิบกว่าคันได้นะ ลงแป้งที่เขาเขียนว่าหนองใหญ่นะ นี่วันนี้เอาหกล้อซิ่งมา ฝนตกนะทำงานไม่ได้เรากลับมาทำงานเอ้ยไม่ได้ทำงานพูดมัน ของเราดำได้นะเดี๋ยวเราเขาให้ขึ้นไปเลยเขาบอก ความโชคดีของเราอันไหนดำไม่ได้ก็ต้องรอนะครับ โอ้ รอดนะท่านผู้ชม นี่โลอินเตอร์สาม speed เออไม่ไม่แรงให้ไปรู้ไปเอา ขึ้นไม่ได้แค่กกไม้ ไม่บอกแล้วว่าสาม speed มันขับยังไงนะ เพราะเทคนิคใครเทคนิคมันเดี๋ยวโดนดราม่าอีก ท่านผู้ชมได้ดูเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงนู้นนะ ไม่วันนี้เราก็ มาขุดมันนะว่าช่วงบ่ายแล้วมันว่าจะไม่ขุดแล้ว ว่าพอดีโอ้โห ไม่อยากจะพูดเนาะคำว่าไม่มีพูดเบาๆก็เจ็บนะครับ สิ้นเดือนสิ้นเดือนสิ้นเดือนสามเดือนแล้ว คำว่าสิ้นเดือนผมก็ไม่เข้าใจคำว่าสิ้นเดือนนะท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ แต่คือว่าผมอะ โอ้ ทุกคนมีภาระหมดนะ ไม่จำเป็นว่าจะผ่อนรถหรือไม่ผ่อนหรือจะสดทุกคนมีภาระทุกคนนะครับเขาต้องเอาไปหมุนใช้ในธุรกิจนะ ไม่ใช่ว่าจะมาจมคำว่าหาได้หาจากที่ไหน ครับ เงิน ผมน้อยใจมากเลยที่แบบทำแบบนี้ผมไม่เข้าใจ ผมไปทำงานผมไม่ได้ไปขอทานถ้าบอกรายละเอียดเราแบบชัดเจนผมจะไม่ว่าเลยอันนี้ไม่ใส่ใจเราเลยครับปัดเราทิ้งเลยเหมือนหมูมันหมานะผมพูดเลย ไม่โทรบอก ไลน์ไปอ่านไม่ตอบ ท่านผู้ชมพิจารณาเอาครับ ทำงานมันโห เราไปทำงานเราไม่ได้ไปขอทานนะครับ แต่ผมก็แหมวันนี้ก็คือแบบเราก็ต้องใช้เนาะ ไหนน้องจะเรียนไหนจะค่านู้นค่านี้ รถลงรถเสียก็ไม่ได้คิดถึงเลยว่าเราเอาเงินสำรองมาใช้จน เกือบจะหมดแล้วครับ เงินน่ะ เงินรถอ่ะ เงินรถกับเงินส่วนตัวเราจะไม่เอามารวมกันเด็ดขาดครับ เพราะว่ามันไปไม่ได้คือไปไม่ได้แล้วเราบอกเอ้ย ขาดทุนคือขาดทุน ไม่ใช่จะมาหยิบเงินตรงนั้นไปใส่มั่วซั่วไม่ไหวครับ งั้นเงินไม่พอกินนะ ผมแบบ หมดคำจะพูด เนาะ ผมก็ไม่คาดหวังแล้ว ผมเป็นคนไม่พูดนะแต่ถ้าพูดพูดแรงเลยนะ เออ เราเป็นคนไม่พูดนะแต่เราพูดพูดเราแรงไม่เอาใครเลยนะถ้าจะพูดเนี่ย จะพูดเลย นี่ครับเราเราขึ้นช่างกันนะ นี่ครับไปวนมาเลยครับบอก อีกอย่างนะคือผมจองอ่ะผมจะไปเที่ยวภาคเหนือนะเดือนตุลา หลุดจองหมดเลยนะท่านผู้ชมผมเสียค่าจองไปแล้ว สองพันห้าร้อย เออผมจะได้เออมีค่าทางไหม แต่คือว่าเราไม่มีเลย ผมพูดเลย ผมหมดเลย ผมก็โอ้โหหมดคำจะพูดจริงๆนะ แบบไม่มีเงินไปครับถ้าไปรถเสียไม่มีตังค์ที่จะออกตั๋วแล้วคือมันจ่อคอหมดแล้วครับทุกอย่างนะ โอ้ ไม่ใช่ว่า เขาจะเดือดร้อนเราเนี่ยโอ้โห อยากจะพูดแล้วท่านผู้ชม นี่นะวิธีเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีวัดกัน ตรงไหนเพลงนี้เหรอ นี่ครับโอ้ วิธีดับนะครับ ขอระบายหน่อยวันนี้โมโห เครียดเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะ ง่ายไหม เมื่อก่อนนะกว่าผมจะได้รถสักคันหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมไม่ได้พูด กว่าจะได้รถคันหนึ่งเนี่ยครับ ท่านผู้ชมรู้ไหม โอ้ลำบากลำบากมาก ผมทั้งขับรถไถอ่ะ โอ้โหอืมอือหือ รถมันไม่ค่อยได้ใช้ครับ เอออืม พัง รถไม่ค่อยได้ใช้ครับไม่ค่อยได้ทำ จอดวิ่งหินวิ่งทรายครับ แถวบ้านนะ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการวัดแป้งว่าเขาวัดกันยังไงนะ นี่ครับ นี่มันของเรา โอ้โหเริ่มเทิมเลย น้ำดื่มฟรีครับ ดื่มน้ำดื่มกันนะมีน้ำท่อมด้วยนะผู้ชม เดี๋ยวเราพาไปดูวิธีการวัดแป้งมันวัดยังไง